มาตรา 219 ข้อห้ามฎีกา ย่อตัวบท คดีที่ศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าศาลอุทธรณ์ยังลงโทษไม่เกินกำหนดนี้ ห้ามคู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง แต่มิให้ใช้แก่จำเลยกรณีศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ไขมาก และเพิ่มเติมโทษ ฎีกาสำคัญ คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยในความผิดฐานฉ้อโกง จำคุก 3 ปี ฐานแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ จำคุก 1 ปี ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่ง ลงคงจำคุก 2 ปี ศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษาแก้เป็นว่าความผิดทั้งสองฐานเป็นกรรมเดียว จะมีระวางโทษเท่ากัน ลงโทษฐานฉ้อโกงจำคุก 4 ปีและปรับ 20,000 บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 1 ปี ดังนี้ แม้คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 9 จะได้รอการลงโทษจำคุกจำเลยอันเป็นการแก้ไขมากก็ตาม แต่เมื่อศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาค 9 พิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท คดีจึงต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามป.วิ.อาญามาตรา 219 แม้ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ไขมาก แต่ถ้ามิใช่เพิ่มเติมโทษจำเลย คดีของจำเลยก็ต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง เช่น ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลย ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ให้ลงโทษปรับจำเลยอีกสถานหนึ่ง และรอการลงโทษจำคุกไว้ จำเลยจึงต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามมาตรา 219